สวัสดีครับผมวันนี้เรากลับมาพบอีกครั้งนะครับกับเพจ KT นะครับโปรโมชั่น39นะครับหรือช่อง YouTube นะครับ การ์ตูนซิ่งนะครับ isuzu 39นะ วันนี้นะครับเราจะพามาชมนะ X Series แต่งสวยๆจัดเต็มๆนะครับผม สวยๆแจ่มๆแต่งครบๆนะครับผม X Series ตัวเตี้ยสีขาวนะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยด้านในนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่อีซูซุพระนครสาขาตลาดไทยนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับอยู่ใกล้แถวนี้นะครับสนใจรถ เข้ามาติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยไปครับ ไปครับ มือสั่นๆหน่อยนะครับ อ่าฮะ คันนี้นะครับ เป็น4ประตู X Series นะครับผม สีขาวนะครับ ปี 2020 นะครับผมสวยๆเลยแบบนี้นะ ดูไฟหน้าด้านหน้านะครับผมเป็นไฟ Daylight นะครับ โอเคนะครับ ตัว X Series นี้ก็เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ นี่นะครับกระจังหน้าสีดำโลโก้นะครับผม ต่างๆนะครับเป็นสีแดงนะครับโลโก้เป็นสีแดงนะ มีชุดสเกิร์ตแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับผม ชุดสเกิร์ตเดี๋ยวเราลองดูชุดสเกิร์ต ครับแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับ รอบคันนี้แต่งมาจากโรงงานนะครับแต่งมาให้เสร็จเลยนะครับผมไม่ใช่ชุดแต่ง sporty นะ ที่ติดตั้งข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน เรามาดูด้านนี้ นะครับเต็มคันนะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ คันนี้นะครับโหลดหน้า2หลัง3นะ แม็กเป็น Lenso แท้นะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันแม็ก Lenso แท้ยางคาซูโน่นะนี่สวยๆเลย นะครับแม็ก Lenso อย่างนี้นะครับ นี่นะครับแม็ก Lenso แบบนี้นะ นี่สวยๆนะครับ ตอนน้ำเงินฝาครอบน้ำเงินนะครับ แม็ก Lenso D1 SR นะครับ ขีดแดงนะครับผม รัดด้วยยางคาซูโน่255 50 18นะ ลายซิ่งๆตอนนี้กำลังฮิตเลยนะครับ ลายไฟแบบนี้นะ ลายไฟแบบนี้ถ้าพี่ตูน จำไม่ผิดก็น่าจะมีพวกซูแม็กนะครับ ซูแม็กและคาซูโน่เลยเนี่ยนะครับฮะ ส่วนด้านหลังก็โหลด3นิ้วนะครับ ด้านหลังโหลด3นิ้วนะครับนี่ นะครับยางคาซูโน่รัดด้วยยางคาซูโน่เหมือนกันนะครับ ยาง255 50 18นะครับผม ล้อ D1 นะครับ Lenso D1 SR นะครับผม Lenso งานแท้ๆก็แบบนี้เลยนะครับ รัดด้วยยางคาซูโน่นะสวยๆแบบนี้เลย นะครับผม เดี๋ยวเราดูด้านหลังมั่ง คือภายนอกเรามองดูระหว่างไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยครับที่เป็น LED เนี่ย มันจะเหมือนตัว LDA นะครับเขาเอาตัว LDA มาทำ X Series นะครับผมก็จะมีโลโก้ X Series นะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ มีกล้องหลังนะครับมีสติ๊กเกอร์คาดต่างๆนะโลโก้อีซูซุเป็นสีแดงนะครับ กันชนหลังเนี่ยถอดออกแล้วใส่ชุดสเกิร์ตของ X Series เข้าไปนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะ เรากำลังเดินทางไปส่งรถกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีหางหลังมาให้ด้วยนะครับอันนี้มาจากโรงงานเลยนะ หางหลังนี่ก็มาจากโรงงานนะครับผม ติดมาให้แบบนี้เลยนะครับ เรามาดูข้างในกันบ้าง X Series ตัวนี้จะมีสีขาวกับสีดำนะสองสีนะครับผม ข้างในเราจัดจบๆรอๆ เดี๋ยวเราพาย้อนไปดูท่อนิดหนึ่งคันนี้มีท่อด้วยนะท่อซิ่ง นะครับผม Defi นะครับนี่ Defi ตัวนี้นะครับจะไม่เหมือนตัว ที่พี่ตูนใส่มานะตัวนี้จะเป็น248นะครับผม เป็น Defi แบบ OBD แต่เป็นรหัส248นะครับ ภายในนะครับภายในในม่านวัดต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนตัวA1 อะไรเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนนะ นี่ครับ นี่248นะครับ แล้วก็วัดบูธนะครับ หน้าดำน้ำมันหน้าดำนะครับวัดบูธตัวนี้นะ ฮะตัวนี้ก็จะมีรีโมทนะครับปรับแสงปรับสีอะไรต่างๆได้นะครับลดความสว่างอะไรต่างๆนะครับผมมีกล่องแยกให้ด้านล่างนะ นี่ครับกล่องแยกด้านล่างนะครับผม นี่ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง1,900เหมือนกันนะครับ6 speed นะ เครื่อง1,900 6 speed นะครับผมหน้าจอก็เป็นหน้าจอ7นิ้วนะ นี่เหมือนตัว LDA เลยครับผมแต่ก็จะมีคาดแดงตามคอนโซลตามขอบประตูนะครับแดงดำ two-tone นะครับผม นี่นะ นี่โลโก้อีซูซุก็จะเป็นสีแดงนะครับผม ม่านวัดเรือนไมล์ก็จะเป็นมีสัญลักษณ์ตัว X นะครับ ซึ่งเป็นบอกว่าเป็นรุ่น X Series ม่านวัดนะครับ ไมล์เรือนไมล์ก็จะนะครับ เป็นของ X Series เลยนะครับผม ขีดแดงๆต่างๆนะครับเล่นขอบต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็น X Series ที่ครับที่มันดูนั่นนะครับ ส่วนเบาะนะครับผม เบาะ นะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับ ทำสี two-tone นะ แดงดำนะครับผมและปักตัว X นะครับผม นี่ครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผม อันนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม X Series ซิ่งๆนะครับ โปรโมชั่นพร้อมแต่งซิ่งนะครับ 59,900 บาทนะครับผมนี่เบาะหลังด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะจะเพิ่มช่องแอร์ด้านหลังนี่ ก็มีบริการติดตั้งให้นะครับผม ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณ 9,000 ถึง 10,000 นะครับ เดินท่อแอร์มาแล้วมาต่อช่องหลังเหมือนตัว Z เลยครับ เปลี่ยนคอนโซลกลางอะไรใหม่นะ ทำเหมือนตัว Z ได้เลยนะครับ เรามีบริการให้ทำจบที่โชว์รูมได้เลยนะครับ คันนี้ก็ใส่ท่อด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูท่อซิ่งกัน นี่นะครับเห็นไหมครับ ครับ ท่อซิ่ง ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า นะครับผม นะครับ คันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปส่งที่ต่างจังหวัดนะครับ ฮะ เราดูด้านหน้าหล่อๆ ตรงแก้มก็จะมีสัญลักษณ์ของ X Series นะครับผม นี่แบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างก็จะมีขอบที่ขอบกระจก สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กำลังจะไปส่งลูกค้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีแบบนี้นะครับ สติกเกอร์นะครับผม ฮะ นะครับฝากกดติดตามเพจ KT Promotion isuzu 39 นะครับและช่อง YouTube นะครับการ์ตูนซิ่งนะครับ isuzu 39 เหมือนกันนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม มือใหม่ครับลองหัดทำนะครับผม วิดีโออาจจะดู ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับหัดทำนะครับแต่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับขอบคุณน้องๆแฟนเพจทุกคนที่เข้ามาติดแฟน ช่อง YouTube ทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ เดี๋ยวเราจะมีรถสวยๆมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ ฝาก ช่องทางการติดต่อนะครับผมถ้าสนใจนะครับโทร 094-540-9442 นะครับผม หรือทักมาที่ข้อความได้เลยนะครับ สอบถามข้อมูลได้เลยโปรโมชั่นดีๆนะครับดาวเริ่มต้นนะพร้อมแต่งซิ่งแบบนี้นะครับ ดาว 59,900 บาทจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ